วันนี้เรามากันที่ธนาคารปู บ้านหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ซึ่งที่นี่เป็นเพาะเลี้ยงปู เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ฟักลูกปู แต่มีศูนย์ร้านอาหารข้างหลังอีกด้วย นี่คือป้าต้อย เจ้าของศูนย์และเจ้าของร้านอาหาร ที่เรานำไปเรียนรู้เรื่องธนาคารปู แต่ในวันนี้อยู่ๆป้าต้อยก็ลากพวกเรามาดูวิธีทำมันปู ที่ป้าต้อยอยากนำเสนอมากๆ ป้าต้อยนำเสนอเลยเป็นมันปูที่พวกเราจะต้องทำในวันนี้ จากนั้นยังไม่พอ ป้าต้อยก็เอาข้าวสวยมาลงในใส่กระทะ แล้วผัดให้เข้ากัน มันยังมีความกลิ่นหอมมากๆ ป้าต้อยแนะนำว่านี่คือข้าวผัดมันปู พวกเราก็ลองชิมกันดูว่าเอ๊ะลิ้มลองมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่าความนิ่มของไข่ปูล้วนๆเนี่ย จนถึงต้องยกมือพูดว่า
อืม อร่อย
ป้าต้อยก็ชวนมาใส่บรรจุภัณฑ์แล้วก็ลงมันปูใส่ในถ้วยเพื่อจะนำมาแจกของพวกเรา จากนั้นเราก็เลยลองคุยกับป้าต้อยว่าทำไมถึงได้มีแรงบันดาลใจมาทำธุรกิจนี้ ป้าก็บอกว่าทุนเดิมป้าต้อยเป็นชาวประมงทุกๆวัน แล้วในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาเริ่มมีปูม้าลดน้อยลง ก็เลยป้าต้อยชวนชาวบ้านมาเพาะปูกันต่างๆ ลองผิดลองถูกเพื่อนำมาขาย และให้ปูม้าพื้นที่ตรงนั้นก็เริ่มเยอะมากขึ้น จากนั้นปตท.ก็เริ่มเข้ามาช่วยเหลือทำศูนย์เพาะลูกปูจนถึงปัจจุบันนี้ และป้าต้อยก็นำเสนออีกว่าสินค้ามันปูจากเดิมเนี่ยป้าต้อยก็ส่งออกแต่เนื้อปู มันปูก็ทิ้งไป ป้าต้อยก็ลองคิดศึกษาเรียนรู้ว่ามันปูเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้อีก จนได้นำมันปูและไข่ปูมาผัดกันและเอามากิน ผลตอบรับได้ดีเลย ทำได้สินค้าตัวนี้ออกมาอย่างที่เห็นเพื่อจะขายในราคากระปุกละ 50 บาท แล้วจากนั้นพวกเราก็ถ่ายรูปรวมแล้วก็ถ่ายรูปเดี่ยว สวยๆ ให้ป้าต้อยเพื่อจะเอานำไปโปรโมท ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาศึกษาดูงาน หรือมากินอาหารจองโต๊ะ หรือจะมาซื้อมันปูได้ตามที่ขึ้นตรงนี้เลยครับ